ไปสักนิดสักหน่อยเออโทรศัพท์ไปอย่ายุคนลืมไวเสียมไวไฟแล้วก็เบ,บิงึงนะแค่โทรศัพท์อยู่ไปเลยแบทหมอดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไปนัดแบ <laughs> บไปนัดแต่ว่าเมาื่อวานบไปนัดแต่ก็มีคนอยู่ดิบึง คนจากการถอนคนไปมาแล้วคิดถึงจังเลยคิดถึงมันกันสบายดีเด้อสบายดีดอมาพบขอ,ขอ,ขอกับสองพี่น้องเฮาในเมนี่เนาะทักถ่ายสบายดีสบายดีน้องดีมาแล้ว yeah. ไว้ปุ๊บคนก็นมาปับสบายดีเด้อสบายดีสบายดียดทุกๆคนเนาะ โคตมาวาเดียมือนี่แมนบอฝากคนไลค์กแเซ์เป็นกำลังใจให้น้องดีนะโอ้ยแถวนี้ได้สิบตายคนแล้วปกติว่าเมื่อวานยังบวมหดดีสบายดีทั้งสองสาวสบายดีเด้อืัอนี้พบผอกับซองพี่น้องเห่าเนาะมาลุ้มกันหลังจากที่ห่างหายกันอ่าน้องดีก็ลืมสิลงคงิปอีกแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็สัญญาณซาลงบบคอยได้น้องดีกันเลยแบบต้องข้อถดน้ำอาบน้ำกินข้าวเล้งละโบสเสร็จเดียวเรายและจ้าก็เลยมาไฟ์เนาะน้องลอยอ่านบันอันยังสวยเหมือนเดิมนะขอบคุณมากมาค่ะใครสวยเอยใครสวยเอย เลยวะโอ้อแม่เมเอ้ยเมโบสสังสางเอ้ยสางนาจังสังเอ้ยสางนางจังจังอะไรอ่ะอ่านไม่ออกสบายดีจ้าสาวงามสบายดีเด้อขอบใจที้ยงเอาอย่างก็เป็นข้ายง น้องดีหายไปส่เนะาะโยเห็นลงคลิปอาน้องดีเมื่อวานน้องดีได้แจ้งล้วเนาะได้บอกเลยต่ว,ว่าเมื่อนี้สสำหรับผู้บบหูเนาะกับโบหูนะพีพ่น้องเรียนน้องดีกัะซีตอบอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือน้องดีไปปฏิบัติธรรมเนาะไปบวชชีก็เลยห่างหายไปเนาะตอนนี้แม่น้องดีก็ไเดซีิได้เริ่มต้นใหม่อีกเนาะฝากพี่พี่เอฟซีเป็นกำลังใจให้น้องดีเนาะ สวัสดีน้องดีฉันเป็นกำลังใจทั้งสองคือเก้าฮักทั้งสองจากพีน่นงอีสานเข้าใจได้ลายเดือน้องสาวเอ้ยน้องซองสาวสวยน่ารักขอบคุณมากๆค่ะ,คคะ,คะทางเรามีฝนตกไหมครับตกอยู่จา้าตกอยู่เนาะตกทุกมือทุกมือเลยสัญญาณสัตว์ดีคือเก่ามือนี้เข้าใจได้ลายเด้อ สวัสดีน้องดีคนสวยครับผมสวัสดีจ้าให้ไปนานเลยใช่เหลียวแต่ก็ยังดีใจดีที่มีเอฟสียังเขามาเบิ่งอยู่เนาะฟ้ากไลแ์กุร์ในเดือเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องสองคนน้องสาวดีแม so นวอยังสงสัยประมาณนี้น้องดี น้องสวยน่ารักขอ,ขอบคุณค่ะ,คคะน้องซาวดีอยู่ทางอเมริกายัางคิดหอดเดือแต่บอจะได้ล้มหลายกำลังจะเข้ากันโดยเขาจะได้หลายเดือที่เขาเอ้ที่แวะเขามาลมนำเนาะถึงเพื่อนสิบ๊มีเวลาแต่เพื่อนกันยังแวะล้มนำนะเลิฟที่เพื่นอน ใช่เลิบสักวันจะไปขอคุณแตง่งเอา้ <t ori> <t ori> <t ori> าแต่งไหน้องดีทือพุทธใช่ไหมน้องดีทือผีเนาะแต่ว่าเขาก็สมาดไวว่าเข้าวัดได้เขาวัดเขาว,ว่าทำบุญดูวัดได้เนาะ <t ori> แต่ว่าเหมือนพ่อมียปุญญาตายากับบริยิทดอกแต่ว่าเขาก็รุ่นสมัามายใหม่แล้วหาก็สมายปิดใจเออ ็นกำลังใจไใ้เดอเอฟซีจากไทยขอบใจลายๆเดออใจลายๆเดอน้องดีกินข่าวกับยังมือนี้ครับมือนี้กินกับมกน้อไม้ช่วงนี้ก็คือเมนูหลักๆก็คือน้อไม้น้อไม้น้อไม้น้อไม,อไม,อไม้ทุกวันจา้ <c ười> <c ười> าเพราะว่าเราดูเราดูน้อไม้เนาะก็กินทุกน้อไม้ทุกมือ้อ เมืม่อวานกันอะไรแบบนี้อะไรคนเดียวคนอุบุนยังคิดถึงนะขอ,ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีน้องดีคนงามไส้น้องแดงหรือเปล่าสบายดีจ้าก็เม่น,น้องแดงเด้อเดี๋ยว อุ้ยเพื่อนก็นยังจืดน้องแดงดิทั้งทางที่บริหลายกบน้องแดงดุนเลยดิเดี๋ยวเพื่อนขีดหอดน้องเดียวน้องดีกับสิไปไลฟ์กับน้องน้ำเนาะแไปก็สิไายคลิปน้องแดงนะ้ำให้เบิงนะ่งเนาะอ้อหือโอ้เจ๊จี้นเห็นไหมกำลังวาเสียนะก็กำลังว่าสิจุง้งลิฟต์กันนะ cái bị chỉ clip hết nhé Khuyên bờ mất luôn Tao không ngất bờ Tao tao, tao đường Mình kịp mình xin hả Các bật nhìn đẻ Mà khuyên khuyên luôn อใส่น้องเดงหรือเปล่า,าสัน้นหยัยบเลยบนบริามเนะสบายด,สายด,ดีสบายดีเด้อสบายดีเด้อเขื่อนบวกนอนกันให้นอนสบายดีสบายดี บอกว่าสบายดีสื่อๆกับเรได้ดิต้องแบบสบายดีเด้อ <c oughs> ทำไรทำไรนางเล่นจ้า <c oughs> บบเห็นโดนแล้วไม่เล้ยวเนาะ <c oughs> น้องดีก็คิดหอดเอฟซีทุกคนคือกัน <c oughs> เดี๋ยวต่อไปน้องดีก็ซีอัปเดตา <c oughs> คลิปให้เบิ้ง เรื่อยๆเนาะลองเพลงให้ฟังหน่อยอ๋อน้องร้อยเซิร<อ>นน้องร้อยห้องเพลงกะน้ <laughs> องดีเฮ็ดจังไดกะสวยงามเนาะถ้าใดเป็นแฟนก็คือสีดีเนาะครับผมประสานเมนติีเนาะ,ะเมนบ่เนาะลงคลิปอยู่บ่ลงคลิปอยู่บ่ ลงน้องดีลงวันทีวันมื่อวันทียังสองเมื่อวานสองเงยี่แปดว่าสิลงสองแปดนี้แต่บูไม่แน่ใจบางบางทีอื่นมืออื่นบางทีลงกันมีแต่ว่าสิลงวันทีสองแปดแมสัญญาณซาซาลงบ่ทันเลย ดังเนบคือกันเลยสองพี่น้อง <c ười> คือกันเลยคือกันเลยดังเนบคือกันเลยสองพี่น้อง <c ười> ไปทางใดมาเมื่อนีน้องดีเ <c ười> มื่อนีฝนตกเบิดมือก็เลยไม่ได้ไปใสอยู่บ้านมื่อนีน้อฝนตกเบิดมือ จะฮิตเบียกอยู well ่เงืนเหมาะเมเน่ๆไปเงียบได้นอนเพราะมอไม่เตออ๋อน้องดีโบคอยตอบเสซ็จอายเลยเนาะครับผมตอบอยู <h ums> <h ums> ่จ้าหูจักเบาลาเอ็กโบหูจักอยู่เนาะหูจักอยู่จ้า จับอยู่จ้าจังใดนะจังใดน,อองน,น,น้อเออหากัเงียบเลยเนาะไปว่างยังไงไทำ ก็ยังได้ทางฟังไทยมือน,นี้ฝนตกบอพพยุเขาปะนอะรักษาสุขภาพในเด้อจ้าส่วนทางนี้หันฝนตกทุกมือทุกมือแต้ก็ดีว่าตอน,นเล่งนี่กับบริตกเป็นไดออกพันซาสีเอาผัวละบอยังเด้อ <c oughs> ยังวม่มีแฟนเลยไพสิมเอาเนาะ ดูไทยฝนแล้วฝนแรงฝนแรง <laughs> <laughs> ไป,ไปวคือถ้อแปเราฮะ <laughs> <laughs> เอา <laughs> เอาแปอย่างเอาฝนแรงไปว่าอะไรฝนแรงอะ่ะบบตกเลยหอนแหงทังสามเหลี่ยมถองคำเอาอยุดทางน,นั้นวะสามเหลี่ยมวะ สบายดีน้องดีคนงามส,สบายดีเดอ้ไอไปนอนก่อนเดือมืออื่นไอสิตื่นสายครับผมฟันดีจ้ะโอเคจ้าฟันดีเดือนอนหลับฟันดีนเดือทักทายสบายดีคนกัน บึนน้อยนี้ร้ายนี้น้อยนี้ล่นีไล่นี้น้อยนี้นนนนนเป็นเรื่องปกติเนาะบบมันทำมันบาดๆาแบบนี้ก็ยักยากเกาตลอดกเกะตลอดอเกะจนเบนิด ก็มาสีจงไว้แล้วก็จงเอาไว้ทา่าลิียกเจ้าประดิษฐาทางฮันไปเห็นดิฮันมังงอนมันแงอ๋อบุยเดาล้อมระเตีย วันนี้มีมูเนาะมีน้องสาวมาล้านนามเดียวน้องสาวก็ซีได้กลับไปเรียนแล้วเนาะเฮ็ดยังเนาะน้องดีนางเกะเล็บตีแม่เนาะคนหูสซวน้องดีนางเกะเล็บคันไมคันมือเนาะมันยือสืส่อบ่ได้สบายดีสบายดีเด้อ ยังยังดีเด้เมื่อที่ได้ไลายกับน้องไดวว้าซ้องคนเนาะพะสั่นน้องดีก็ไดดวว้าคเาน,เนเดียวเพราะว่าอีโบดนน้องลอยก็สิได้กลับไปเฮียนเด้ยู่สวรรค์นาตดอีจากมือก็หามอู้อีห้ามมือกับโบดนเด้กระสิได้ไปเฮียนเดีวเ้เ <c oughs> ออเพื่อนมาไหมปุ้ย อีกค่ะมือมสิได้กลับไปเรียนลยแล้วกลับไปเรียนหอบนี้ก็คือเรียนอยู่ห้องม,อมอสามโอ้เป๊บกับมสามแล้วเนาะอายุจากปีแล้วสิบสามสิบสามปีอยู่มสามเอาสิบเจ็ดปีก็จบมเจ็ดตีปูไปว่ายันอันนั้นอยู่เจ้าคือบบเปิดตัวเอส น้องดีได้ําพข้าเจ้าที่แบบข้าเจ้าฮู้เลยนะข้าเจ้าบอกว่าน้องดียังบร่ได้ผ่านที่บอกก็เลยเปิดบอดได้เพราะว่าน้องดีหั่พยายามด้วว่าเปิดอยู่จะบุยเห็นบอดได้เปิดบอดได้นะน้องดีได้ศึกษาทาง youtube อีกอยังค่ะนะหลายๆหลายๆแบบลายอย่างและก็ให้อไอตุกเห็ดให้นี่สองวิธีแล้วนะแต่ว่าเพิ่นก็นยังเห็ดบอดได้และก็น้องดีการทายอีกคนหนึ่งเพิ่นว่า น้องดียังบุญเลผ่านเพราะว่าต้องพยายามลงคลิปเรื่อยๆอะกับไลฟ์สดเรื่อยๆเนาะจังสีผ่านเพราะว่าตอนนี้น้องดีหันสมาเปิดสร้างรายได้ในสาพาะการแบบลงคลิปอะกัไลฟ์สดเท่านั้นจะบมีการโน้นเลี้ยนให้นะสวัสดีน้องดีวันนี้ฝนตกทั้งวันพักเหนือลำปางอุดร เลยนองบัวน้ำท่วมโอ้หักษาสุขภาพในเดือน้ําท่วมดีทางพื้นนะฝนตกทางเฮาหันตกอยู่แต่บริท่วมนะฝนแล้วคือฝนไม่ตกเขาวตายหมดแต่ว่านาน้องดีหันเขาวตายเหมืดย้อนฝนตกแห็งหลังจากที่ดำปุ๊บฝนตกปับ๊บลายมือแล้วมันก็ะท่วมมันก็รลยตายเลย สบายดีน้องตินาเอาบอเมนเด้อน,น้องดีเด้บอบเมนน้องตินาด้อยอ้ยน้องตินาเด้อเต่พายอยากสนับสนุนน้องดีก็ต้องสนับสนุนด้วยตรงจะว่ามีการยน่นให้นะเพราะว่าอะไรมันยังโบผ่านช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดีนด่นดอเบิง่งคิพน้องดีให้ได้ลายเนาะเอาฝนตก ลามบอน้องดีอ่าตกใจอยู่นะตกเบื่อคิดว่าผ่านแล้วยังบ่ผ่านเธอเนาะแต่ว่าผ่านสพาะที่แปบว่าเออเขาลงคลิปแล้วก็มีรายได้ตามลงคลิปที่ยอดวิวที่เอฟซีได้เบึงเนาะแล้วก็บ่ผ่านโฆษณาให้น้องดีเวลามีโฆษณาเข้ามากับโบกดผ่านน้องดีจังสิได้ถ้า พอมีพี่น้องเอซทุกคนได้กดผ่านก็คือบอดายเนาะพอมีพี่น้องบอเอพาสามสาวไปเที่ยวเหนือเลี้ยนี่ <วะ S 1> เอนวะละเบิ่งคลิปใ้ล้ลายๆบอดายละน้องดีบลุงคลิปเนาะเดี๋ยวน้องตีกับซลงคลิปเรื่อยๆแล้ววันนี้อัน ตอนน้องดีบลงคลิปกับวงยูพิบเก้าก่อนก็ได้ <c oughs> น้องดีสวยน่ารักขอบคุณมากมากค่ะเดี๋ยวน้องดีจะพัยายามน้องลงคลิปแล้วปั้ใครนางอยู่ข้างซื้ออะไรสบายดีซื้อรอยเด้อซื้อน้องรอยเป็นน้องสาวของน้องดีเองเนาะ พอแม่พี่น้อง้องสาวเท้ๆแต่ว่าอตอนน้องดีเดคลิปไม่ๆม่สวงหม่ๆม่ๆกะิไดเห็นน้องเรื่อยๆบุง้งว่าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนสิ่ยังจือได้โบรหรือว่าจ้งได้นะเพราะว่าตอนนั้นยังน้นอ,ยนอยอาะเปาะอยู่นะตอนนี้ก็หญ่เป็นสาวแล้วเนาะก็เลยบ่คอยจือหลังจากนั้นน้องก็ได้กลับไปเหียนเออน้องก็ได้ผู้ไปเหียนไกลาจากบ้านก็คือไปเหีนยนดูนครใกล้สอนเนะนาะแขวงสวรสดเขตนี่แหละ อยู่ในเมืองผุ่นก็เลยบกค่อยได้เห็นน้องได้ออกคลิปกับน้องดีก็เลยพ่อแม่พี่น้องก็จะบกค่อยได้คุณาเนี่ยช่วงที่น้องกลับมานี่ก็บกค่อยได้ท้ายคลิปน้องดีบกค่อยได้ท้ายคลิปก็เลยบด้หูบ่เห็นเนาะทำไมน้องสาว้าน้องเยอะจังเลย<笑><笑>ก็ได้นีแบบแะคนส่วนเผาส่วนไรฮนะัน้นเพื่อนกระสีเอาลูกลายเนาะจะไม่น้องดีหันอ่า แต่เดนอกก็สิมีแต่ลูกสาวลูกสาวลูกสาวเป็นอย่างคือได้คือได้ลูกหลายก็คือเพ่นอยากได้ลูกซ้ายเพิ่นก็เอามาเรื่อยๆจนตอนนี้หันได้ลูกซ้ายสองคนแล้วเนาะคือได้ไปเรียนไกลแท้ออมีตัวเลขเนาะเฮีพี่น้องก็คือได้เรียนมีตัวเลขก็เลยได้ไปเหรียนเฮียนฟรีเนาะเฮียนฟรีเนาะแม่ขายูขากินก็อยู่น้ำเพลินเนาะแม่ เขาอยู่เากินน้ำพนแบบเพริ่นแบบข้าวสารอาหารแห้งก็กินน้ำเพริ่นถนาเขาก็เลยแบบมีโอกาสก็เลยให้น้องได้ไปเฮียนก็คือได้ไปเฮียนในเมืองเพื่อได้ไปว่าได้ทันสังคมนะเพราะมีพี่น้องได้แบบไปไเฮียนหู้ได้ไวขึ้นคืออยู่บ้านเขาดีอยู่บ้านนอนะา้องดีนะบอกว่าได้เฮียนซ้ำคั่วาจานก็พากันไปเห็ดมันเห็ดสวนเห็ดห้ เขาได้เพื่อนอยู่ดอกเรื่องเงินดอกเงินเดือนกับบริสูงปันนั้นนะเพื่อนกระสีเห็ดให้เห็ดสวนบางทีกับสอนนักเรียนอาทิตย์หนึ่งกับซองซ้ำม,มื้อกับบริเต็มอาทิตย์จะมีเนาะน้องดีก็เลยแบบอยากให้น้องหเหียนในเมืองลืมเบาเอหรือยังยังไม่ลืมจ้าน้องสาวคนละพ่อใช่ไหมชาวดีใช่แล้วจ้า น้องดีเดีเสียเอาลูกจกคนน้องดี่าเอาแล้วเนาะน้องดีเลี้ยงน้องสวยเมฆก็พอแล้วก้อนเสียเอาก้อนเสียเอาลูกจกคนจากคนณนะต้องหาผัวให้ได้ก่อนต้องหาแฟนให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนเหนียยังบัได้ยังหาโอได้เถื่อนเนาะ สิเอาได้จังเด้อสิเอาได้จังเด้อมือสันต์ะปูตะไปอยากนอนกันเข้าไปนอน,นอยากนอนแล้วบอ๊ะคดวาอยากนอนกันนอนเลยยันมืออื่นตื่นสวยไป เสียยาให้ไปสวนยาเอ้ไปเสียยาให้เมื่อื่นพรุ่งนี้จ๊ะไปไหนจ๊ะไม่นะจะอนคนดิมันเป็นต่อมันอันน้ใสไปวีออยน้อยโอ้ เอฟซีนะคะขอบคุณมากๆจ้าฟักเนื้อฟักตัวด้วยนะจ้าน้องดีฝนตกไหมฝนตกทุกวันจ้าแต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วงามละบอส่วนมันงามอยู่งามอยู่ดีแต่ว่าราคามันกะบุ้งโอยุไหเท่าไหร่แล้วราคายุไหยันดีขึ้นบอกจากปีกายหรือว่า แต่อยู่บ้าน้องเดียเท่าเก่าเท่าเดิมเท่าปีกายคือเก่ากระบูหัวเสียอ้วยังกินปีนี้เนาะาดขนาดอันนี้กัอันนี้ปีนี้กันยังไปนี้เวียดอยู่เขาวเวียดอยู่พูดไปเรื่อยๆนะครับผมจะนอนฟังประชัน <laughs> ต้องมีคำถามเนี่านะจังสีบอลได้บระชันกับ่าบุคไยได้ วันเออวันนี้ทานข้าวกับอะไรสาวดีฟังแล้วมีฝนไหมยิงข้าวกับมกเน่้อไม้ฝนตกทุกวันนะจ้ะแต่ว่าตอนนี้หันหยุดตกแล้วน้อนดีก็เลยมาไลายจำไรบินไม่ได้แล้วครับโรบินเ็นไรบิน ไทยแล้ววะนี่แมวบาาน้องดีมาจอก,ก็ก้าหูอยู่ได้ยังนันซื้อนี่นะก็ยังอนันเดียวราคามันผักเนื้อนาฝุนเขาไม่ซื้อซาวดีอ๋อ แต่ย่บานน้องดีกันยังปเปิดให้กันแต่ว่ามันก็มีอยู่ร้านเปิดเท่าแบบที่บุม๊มบานบานนองดีนะเขาจะเปิดอยู่แต่ว่าราคาก็ต่ำจิต้อยจิต้อยกว่าประมาณหนึ่งบาท หาวอีกแล้วน้องดีน้องดียังไม่หาวเลยใส่ายกันละโมเว้นฝืนฝน,นหูก่อนวอนเออแบบสุโมงเนี่ยน้องดีก็เริ่มหาวนอนละฝืนกันเลยแบบว้าวหาวนอนแต่ก็ิิไปนอนอีหลีได้นี่ สี่เดย์นอนอนีอ้ดีเดินนี่น้องดีต้องขอตโตไปนอนก่อนเดอซันนะเดี๋ยวมืออื่นค่อยเจอกันใหม่นะมเน้อแม่พี่น้องตอนนี้น้องดีก็สีไเด้ขอตโตไปนอนก่อนมืออื่นก็สีไเด้เตื่นเศร้าสบายดีป้าดีอีกแล้วผู้เศร้าผมไปไหนสุดครับเศ้าว,วันเศร้าจันนั่นนะโอเคเดี๋ยวมือหน้าน้องดีสิไปไล่กับนน้องเดอ ยังคิดหอดีิเดี๋ยวเรามื่อน,นี้เราเดี๋ยวก็จบข,ขิดเป็นเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจังเดีก็ต้องขอบใจพีพีเี FC ทุกๆคนเนาะที่คอยมาเวให้กําลังใจมาร่วมกับน้องดีจังไดีกาให้พีเี FC จงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อให้นอนรับฟันดีในมือนี้เนาะมืออื่นกะคอยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตประจำวันของพีพีเี FC ทุกๆคนเนาะเห็นยังก็ให้เจริญเจริญเด้อ ท่าที่ไทยราคามันต้องสองบาทขึ้นถึงจะอยู่ได้สองบาทก็ดีด้แต่ว่าอยู่บ้านต้องดีกันรูละบาทอะอแต่ว่าตอนที่ไทยอะไทยดินอะบุกเบิกดินแันแพงแพงบริได้ทุนซ้ำอยากนอนอลยดีนี่ง่วงนอนแล้วไปไปายเด้อ